โอเค โอ้ มาเยอะคุณผู้ชม มาเยอะมันมาเยอะ เฮ้ยมันมาเยอะว่ะ มันมาเยอะว่ะแต่ธนูเราก็เยอะเช่นกัน ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมใหม่ Diplomacy is not an option การทูตนะนะ มันไม่ใช่ตัวเลือกสำหรับเรา โอเคก็เป็นเกมแนวแบบว่าสร้างฐานแล้วก็จะมีศัตรูคอยมาบุกนับล้านๆเลยนะ ก็ part นี้ก็ถือว่าเป็น part แรกของผมก็ คือไม่เคยเล่นเลยเอาเป็นว่า เอาอย่างนี้ดีกว่าเจ้าพวกชาวเมืองข้าจะ ทดลองเล่นเป็น part ศูนย์ก่อนแล้วกันว่าหวังว่ามันจะมีสอนเล่นนะ ข้าพระเจ้าคือนายฮอน นะ ก็ขี้เกียจพิมพ์แล้วล่ะ ไหน Endless Mode tutorial ไปก่อนแล้วกันเป็นการเรียนรู้ อยู่ที่เรียนรู้เรียนรู้ไปด้วยกันนะ เป็น part ศูนย์ศูนย์คุณผู้ชม ไหน โอเค เขาให้ทำภารกิจยี่สิบเอ็ดอัน จัดไป อ่า นี่คือขยับมุมกล้อง เรียบร้อย ซูมเข้า ซูมออก หมุน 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 เขาบอกให้เลือก town hall ปึ๊บ อะไร แล้วก็ control ทหารเหรอ คลิกคลุม อ่ะ โอเค ไล่ต่อ คลิกขวา well well เออ เจ้าพวกทหารทั้งหลาย เจ้าเห็นศัตรูตรงนั้นหรือไม่ อ๋อ ดีมาก รักษา information ไว้ formation สิไม่ใช่ information cast summon spell อ๋อ ใช้หินสองก้อน นี่เหรอ เปิบ อ๋อ มันจะได้ทหารเวทมานะ กด alternate อืม เพื่อเป็นการดูทรัพยากรต่างๆ เขาบอกให้เราสร้าง กระท่อมเก็บเบอร์รี่ ก็คืออันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ เบอร์รี่มันอยู่ไหนล่ะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ ถ้าสร้างเสร็จแล้ว นี่ food to product อ่ะ ก็นี่ไง อ๋อ นี่คือกำลังมาสร้างใช่ไหม เร็วๆสิเจ้าพลเมืองของข้า ถ้าเกิดศัตรูมันบุกมาเจ้าจะทำยังไง เจ้าทำงานช้าอย่างเงี้ย อุยกัดลิ้นตัวเองแหวะแหวะต่อไป เขาบอกให้เราสร้างกระท่อมชาวประมง อ๋อ เขาฟิกจุดด้วยนะ เอาจริงดิ ให้ผมเดาปะ แม่งแดกปลาคาร์ฟ ชาวเมืองไม่กินปลาคาร์ฟว่ะ อร่อยเหรอ สมัยก่อนอาจจะอร่อยก็ได้นะ ต่อไปก็สร้าง lumber mill อยู่ในหมวด หมวด resource lumber mill นี่ละกันใกล้ป่าดีนะ อ๋อ เข้าไปได้ด้วย โอเคมา อันนี้ก็จะเลื่อนรถเรื่อยๆด้วยคุณผู้ชมเนาะ เพราะว่ามันเป็นทหารที่บังเกิดจาก ก็เรียกอะไร พลัง พลังเวทของเรา เขาบอกว่า มันจะทำให้เกิดโรคระบาดถ้าเราไม่จัดการศพ ดังนั้นเราควรจะจัดการศพ ให้สร้างบ้านฝังศพหรือไม่ก็สร้างสุสานไปเลย มาเลือกที่ตัวนี้นะ Builder House ต้องสร้างนี่ อ่า โอเค อ่า ตามฮวงจุ้ยแล้วเนี่ย อยู่สุสานเนี่ย ข้างหลังควรจะเป็นภูเขานะ ข้างหน้าควรจะเป็นน้ำ ตรงนี้แล้วกัน เพราะว่ามันเป็นฮวงจุ้ยที่ดี ถ้าคนที่ตายไปอยู่ในฮวงจุ้ยที่ดี ลูกหลานก็จะสุขสบาย เห็นไหมล่ะ ช่วงนี้ปีชงกำลังมาแล้วนะ เราต้องคอยแบบ รูฮวงจุ้ยดีๆ ตาย อันนี้ อันนี้คือวิญญาณป่ะ หรือตด เช้าแล้ว เช้าแล้วพี่ก็ยังไม่ อ๋อ ก็มีคนเก็บศพมา ห่อ ห่ออย่างดีเลย เก็บ detail ดีนะ มีหกด้วย เดี๋ยว อ๋อ ต้องสร้างสองอันเหรอ คือ feel แบบบ้านสับปะเหร่ออย่างงี้ป่ะ หมุนได้ไหมอยากรู้ หมุนไม่ได้ โอเค สร้างตรงนี้แล้วกัน ได้ป่ะ อ๋อ มันชิดไปหน่อย แต่ช่างมันเถอะ ก็คือ เขาก็หิ้ว พี่แกก็หิ้วศพถือไว้อย่างเงี้ยนะ อ๋อ ต้องมีสุสานด้วย แล้วก็ให้สร้างบ้านสองหลัง บ้านอยู่ไหนอะรูปบ้าน แล้วก็สองหลัง มันคือบ้านจริงเหรอ เอามันคือบ้านจริงๆด้วย กดชิปได้ไหมอยากรู้ ขอโล ขอรูปผังหน่อยนะ นี่ ภาพ อ๋อ ไม่ได้คุณผู้ชมกดชิปไม่ได้ เอาอย่างนี้แล้วกัน มันหมุนก็ไม่ได้ ใจร้ายว่าเกมเนี้ย หรือหมุนได้วะ โอเค หมุนไม่ได้ มันก็ไม่ได้สอนให้เราหมุนนะเนาะ นี่แปลงบ้านของพ่อโคง อ๋อ นี่ไง เอ่อ ยี่สิบห้าทับสามสิบ อ๋อ นี่ไงเนี่ย คุณผู้ชม มันคือมันจะเต็มแล้วเราก็ต้องสร้างบ้าน แล้วก็ population ก็จะกล่าว per day ก็คือ เจ็ด คนต่อหนึ่งวัน อันนี้เป็น เอ่อ คนว่างงาน เก้า คน อาหาร ยี่สิบห้า ต่อวัน อ่า ให้สร้างกระท่อม ไม่ใช่กระท่อมสิบ้านสำหรับ เอ่อ แรงงานก่อสร้าง ว่าจะสร้างไว้แถวๆนี้อยู่ด้วยกลางนะ ก็เดี๋ยวลือก็ไปแกะสลักหลุมศพแล้วก็ อ๋อ มันก็จะเรียงอย่างนี้ เออ ก็สวยดีนะ เอ่อ ฟูส ตอนนี้มี ห้าสิบเก้า ใช้บริโภค ยี่สิบห้า ต่อวัน ผลิตได้ ยี่สิบห้า เอ้า ไม่ดิ หรือว่าผลิต อืม Avoid building side by side escape for this door that request a worker อ๋อ เราต้องพื้นที่ว่างไว้หนึ่งช่องด้วยนะ เพื่อให้ชาวเมืองได้เข้าไป โอเค Turn on the auto repair mode ปาก แล้วไงต่อ Start the research ทำการวิจัยซะ Town Hall อันนี้เหรอ Advanced Increase Building Effect อ่าโอเค ถูกปะวะ ถูกแหละ แล้วก็ให้สร้างโรงพยาบาล โรงพยาบาลเอาไว้ เออแถวนี้แล้วกัน อ๋อ มี มีคนป่วย นี่นี่นี่ เฮ้ย ตอนแรกผมนึกว่าเกมนี้มันจะไม่มีอะไรนะเว้ย จะแบบว่า ก็เล่นๆสร้างๆไป เฮ้ย มันมีระบบอะ มีคนป่วย ให้อาซิงแสแกไปดูหน่อยซิว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็ทหารก็ เปิด map ได้ เปิด map ได้ไหม เออไหนๆก็มาแล้ว สำรวจสำรวจหน่อย อ๋อ เฮ้ย มัน มันจะแบบไม่คืนร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันจะคืนแบบ เป็นเทาๆเท่าที่ทหารเราเห็นนะ เออ ก็เป็นระบบที่ใช้ได้นะ เป็นไง เป็นไงเรา เดินมาหาหมอ Attacking Wave หนึ่งว่ะคุณผู้ชม มา ให้สร้างค่ายทหารเหรอ บาแรกเพื่อเตรียมพร้อม ไม้ไม่พอ อ่ะ แล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ ก็ ก็ไม้ไม่พออ่ะ ไม้ มันก็ผลิตอยู่นะ หรือมันไม่ผลิตวะ นี่ไงคนตัดฟืน บาแรก ไม่ใช่ นี่มัน บาแรกอยู่ไหน อยู่นี่ ใช้แปดสิบแต่เรามีสี่สิบสองเอง เห็นควรว่าเราควรว่างงานเยอะแยะว่ะสร้างหน่อย อ่า
Research complete.
first แล้วก็ first food first แล้วก็สร้างคนตัดไม้เพิ่มด้วยนะ เราควรจะเว้นให้เขาหน่อยหนึ่ง research complete แล้วก็มาส่งของเร็วๆ อืม เดี๋ยวนะกำลังดู อ๋อ พวกนี้ พวกนี้ก็ใช้ไอ้นี้ด้วยเหรอ Standard Wood ต้องใช้ไม้ร้อยสี่สิบในการวิจัย อ๋อ แต่ว่าตอนนี้ต้องการไม้แปดสิบ เดี๋ยวรอแป๊บ รอแป๊บนะ เฮ้ย ใครวะ หอพวกเรา เออ ก็ ก็ระบบว่าน่าสนใจดีนะ เออ เออ นั่นแหละ ก็ดีอ่ะ ก็ดี เรียบร้อยนะ มีคนมาทำงานยัง แต่เวฟหนึ่งมันมาแล้วนะ มันตุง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 แล้วนะ ผมยังสร้างไม่ได้เลยอ่ะ แล้วมันเร่งเวลาไม่ได้เหรอเกมเนี้ย อ๋อเร่งได้นี่หว่า เร่งหน่อย เร่งหน่อย เออ ฉันจะสร้าง archer ห้าตัว แต่ว่าไม้ฉันไม่พอ ช่วยผลิตให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหม อ่า เอแล้วพายสอนเราไว้คุณผู้ชม พลังแห่งการฝัดเนี่ย <laughs> พลังแห่งการฝัด เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก อืม ผลิตได้เจ็ดสิบหก แล้วก็บริโภค สามสิบสี่ ก็ยังเหลือๆอยู่ เออ เร่งความเร็วกันสักนิดนึง ให้มันมีไม้เยอะๆ ว่าอยากได้ไม้เยอะๆ ทางเดียวมันไม่พอหรอกนะ
Research complete.
Research complete แล้วว่ะ เอานี่ก่อน เอานี่ก่อน นี่ไงได้แล้ว barrack ก็ตั้งไว้ ตรงไหนดีอะ ไว้ริมนี้แล้วกัน แบบว่าเว้น space ไว้หน้าวังหน่อยหนึ่ง เขาเรียกว่าเอาเป็นลานคนเมียง คนเมียงจะได้มาประชุมนู่นนี่นั่นกันนะนะ ทุบลูกทุบเร็วๆ มันคงยังไม่ไม่ใจร้ายบุกเราตอนนี้หรอกเนาะ เพราะว่าเราเพิ่งจะจะติวตัวเรียวกันเองนะ จัดไปพี่น้องสร้างแล้ว archer ห้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ กำหนดธงได้ด้วยว่ะ เก๋ๆ ให้ นี่นะ มัน มันกินคนปะ มันถึงว่ามันเอาคนไปด้วยปะ อ๋อ มันไม่นับ free worker เหรอ โอเค ต่อไป สร้างกำแพง ประเด็นคือกูจะสร้างกำแพงยังไงก่อน เอ่อ ไม่ได้บอกแนวเราอะนะ ถ้าเรา มันจะบุกทางนี้ใช่ไหม เนี่ยคือประเด็นคือมัน มันแบบ เออ มันหาจุดสิ้นสุดไม่ได้ว่ะ งั้นเราอาจจะต้องใช้แผนแบบ ในเมื่อหาจุดสิ้นสุดไม่ได้ก็ต้องกำหนดจุดสิ้นสุดให้มันใช่ไหม เช่นบริเวณนี้ อ่ะ อ้าว อ๋อ ได้แค่เนี้ย เออ ได้แค่เนี้ย ไม้ไม่พอ คนตัดไม้ยังน้อยไปเหรอ คนตัดไม้นี่มันน้อยจริงๆเลยนะ เพิ่มอีกสักหน่อย ไป เอ่อ ไปตัดตรงไหนดีล่ะ ก็ตรงนี้ได้อยู่เนาะ เราต้องเหลือทางเดินให้เขาด้วยนะ อ่า พี่ช่วยส่งคนมา แล้วก็ทำ Wooden Tower ด้วยนะ แล้วก็ทำประตู รู้สึกจะภารกิจเยอะ Wooden Tower นี่คืออะไร ทำยืดออกมาด้วยด้วยเหรอ เฮ้ยเก๋ๆเลย หมุนยังไงก่อนเดี๋ยว พี่หมุนยังไงพี่ อ๋อ นี่ไงมันหมุนอยู่ Set middle point เดี๋ยวไม่ใช่ กด E เพื่อหมุน แล้วอันไหนคือข้างใน อันไหนคือข้างนอกอะ อืม อย่างนี้เหรอ อ้าว ข้างไหนข้างในไหนข้างนอก กดไปแล้วนะ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ แล้วก็ สร้างหอคอยสองอัน โอเคมาไม่พอ จริงๆไม่ควรสร้างแล้วนะประตูเนี่ย แต่อยากสร้างไง เดี๋ยวมันไม่สวย ไม่ได้หรอกนะ ถึงเมืองจะแตกขอแตกแบบสวยงามอ่ะ อยากได้ไม้ยี่สิบสอง ไม้ยี่สิบสองจะได้ไหม อืม จริงอันนี้มันก็ควรจะยาวไปด้วยปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูก่อนนะ คืออันนี้ โอเค Plant ห้า Archer on Tower อ่า สาม สี่ ห้า นี่เท่าไหร่ สี่ ใช่ไหม นายมานี่ตัวหนึ่ง ไป อ๋อ มันขึ้นกำแพงได้ด้วย
Enemy forces are approaching.
โอเค มี enemy มาแล้วนะ ห้า ห้า ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เฮ้ย อย่ามาเร็วดิ พี่มาเร็วผมก็เขินแย่ดิ อ๋อ ไม่ทันว่ะ อ๋อ ไม่ใช่นะมันกวาง เฮ้ย โอเค โอ้ มาเยอะคุณผู้ชม มาเยอะ มันมาเยอะ เฮ้ย มันมาเยอะว่ะ มันมาเยอะว่ะ แต่ธนูเราก็เยอะเช่นกัน เดี๋ยวเดี๋ยวสับ เฮ้ย มาทหารข้า ทหารเวทมนต์ แล้วไงต่อ จบแล้วเหรอ ก็ ก็โอเคสำหรับ tutorial ที่แบบว่าทำให้เรารู้ว่าอะไรเป็นไง part นี้ก็อาจจะสั้นหน่อยเดี๋ยว part หน้าเรามาเจอกันแบบ ยาวๆ รับศึกกันยาวๆ เห็นมันมีโหมดแคมเปญด้วยนะใช่ไหม อ๋อ เอ้ย เดี๋ยวเรามาเล่นโหมดแคมเปญดีกว่าคุณผู้ชม มีแบบว่าตะวันออกกลาง แล้วก็มีแบบยุโรป อันนี้น่าจะเป็นแบบปีศาจปะ อนาคตผมว่าน่าจะมีต่อ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปเลยนะ สำหรับ สันติไม่ใช่ตัวเลือกของเราใน part นี้ก็ต้องไปแล้วนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ